ตำรวจมาแป๊บนึงค่ะคุณตำรวจคะไปไปเยี่ยมบ้านนักเรียนกันถึงแล้วค่ะ โอเค มาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีครับ ทำไมต้องอายอ่ะ
คุณตำรวจมานะครับ
ฮะ ตำรวจมา ตำรวจมาแป๊บนึงค่ะคุณตำรวจคะ
คุณตำรวจคะ
ขออนุญาตค่ะจอดแป๊บเดียวค่ะเยี่ยมบ้านนักเรียนแป๊บเดียวค่ะเยี่ยมบ้านโรงเรียนตรงนี้ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวนะคะคุณตำรวจมาขออนุญาตนะคะแป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวค่ะขออนุญาตเยี่ยมบ้านนักเรียนแป๊บเดียว โอเค มาเรารีบเยี่ยมกันเถอะ
ครับผม
เรารีบเยี่ยมเรารีบไปกันเถอะตำรวจมาจะล็อกล้อกูโอเคมาสัมภาษณ์คุณพ่อคุณพ่อทำงานไปด้วยได้เลยค่ะ โอเค คุณแม่มีอะไรอยากจะให้ทางโรงเรียนหรือคุณครูแบบเพิ่มเติมตรงไหนไหมคะหรือว่าอยากให้โรงเรียนช่วยเหลืออะไรไหม
ฝากตีแรงๆหน่อยฝากตีแรงๆหน่อย
เออ เออนี่ไง แม่ได้ยินไหมลูก
ปากตีแรงๆหน่อยค่ะ
แม่นี่เป็นคนเดียวที่แบบว่าไม่ไม่กลัวคุณครูแต่เด็กในห้องก็ไม่ค่อยกลัวหรอกเพราะคุณครูก็ คุณครูก็อย่างเงี้ยนะใจ
ครูใจดี
คุณครูใจดีเหรอ รักครูหรือเปล่าไหนมานี่สิ
วางกันไกล
ทำไมต้องเขินต้องอายเนี่ยฮะเป็นลูกผู้ชายอยู่บ้านน่ะช่วยงานบ้านคุณแม่ด้วยเข้าใจไหมลูก อ่า โอเค อ่าไม่ต้องไปอาย ขี้อาย ชอบเขิน
แม่ไหมแม่
อ่ะโอเคเดี๋ยวครูจะต้องไปอีกบ้านหนึ่งวันนี้นอกจากมาเยี่ยมแล้วคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะไปบ้านปันปันต่อลูกไม่รู้ว่าคุณครูจะได้กี่บ้านวันนี้ มีทุนการศึกษามอบให้ด้วยค่ะ ค่ะ ครูมอบทุนให้หนูด้วยเนี่ย ครูมาเยี่ยมบ้านแล้วก็มามอบทุนด้วยอ่ะโอเคอ่ะไปแล้วไปไปดีกว่าเดี๋ยวตำรวจมาไป
ไอ้แล้วครูไปตรงไหนมันดูปลา
เสร็จไปหนึ่งหลังค่ะ เกือบโดนตำรวจล็อกล้อแล้ว อีกหลังหนึ่งค่ะโอ้โห อันนี้แบบว่าเป็นในสวนเลยนะคะเนี่ยโอ้โหมาเย็นนิดนึงโอ้บรรยากาศดีจังเลยดูสิคะ เนี่ย บรรยากาศในสวนในสวนไม่รู้มาถูกที่หรือเปล่านะ ก็ตาม จี พี เอส มาค่ะ โอเค อ่า คุณครูมาผิดที่เหรอ
ครัวในสวนนี่ค่ะ
ก็คุณแม่ปักหมุดมาว่าครัวในสวน
ประชา แยก ค่ะแยกหกขีดหนึ่งปะคะ
ไม่ครูจอดอยู่หน้าร้านอาหารครัวในสวนเนี่ยค่ะ มาตาม จี พี เอส ที่คุณแม่ปักหมุดมาให้อ่ะ
ค่ะแต่ว่าอยู่ปากซอยเลยอะค่ะ
มาอยู่ปากซอย แสดงครูต้องย้อนกลับไปใช่ไหม อยู่ตรงไหนเอ่ยนวลจอดรถได้ไหมทางแคบมากเลย
ได้ค่ะคุณนกเล็กออกมาที่คุณนกเล็กเข้าไปมีสะพานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่มันเป็นสะพานไม้อะค่ะ
อ๋อต้องออกมาอีกอะค่ะอยู่อยู่ถนนใหญ่เลยค่ะอยู่ปากซอยเลย
อ๋อโอเคโอเคโอเคค่ะ คุณแม่ช่วยช่วยยืนหน้าบ้านได้ไหม <laughs> ครูไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ถ้าครูออกจาก
ต้องออกมาปากปากซอยถนนใหญ่เลยอะค่ะคุณนกเล็ก
ปากซอยถนนใหญ่ อยู่ซอยอะไรคะเนี่ย
ถนนที่ แยกหกขีดหนึ่งนั่นแหละค่ะ แต่หนูอยู่ต้นซอยเลยค่ะ
ประชาอุทิศ ห้าสิบสี่
ค่ะประชาอุทิศห้าสิบสี่ค่ะ
แยกหก มาผิดที่ อืม ย้อนกลับ นี่ร้านอาหารครัวในสวน อ๋อ พอดีว่าจะมาเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ ผู้ปกครองปักหมุดมาตรงนี้
ใครบ้านใครอะครับ
บ้านน้องปันปัน แต่โทรไปแล้วค่ะ เขาปักหมุดผิด เดี๋ยวย้อนกลับไป <laughs> ค่ะ
โอเคครับ
ขอโทษด้วยค่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปทางนี้ก็ได้ครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ แหมผิดผิดที่เลยเห็นไหม สวัสดีค่ะ เจอแล้วในที่สุดก็เจอสักที <laughs> คุณนกเล็กหลงเข้าไปข้างในเนี่ย ไปตาม จี พี เอส ที่คุณแม่ปักหมุดมา อ๋อ บ้านอยู่ตรงไหนคะ โอเค ได้ได้ จอดรถได้ไหมเนี่ย ได้เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเจอกันที่บ้าน แม่รอที่บ้านเลยค่ะ เจอแล้ว โอเค สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ
จ้าไม่เป็นไร
โอเค บันทึกการเยี่ยมบ้าน เดี๋ยวคุณครูใส่แมสก่อนแป๊บนึง
นี่ก็ไม่ได้ใส่
อ่า เดี๋ยวขออนุญาตใส่แมสนิดนึงนะคะ โอเค
จ้า
มาเยี่ยมบ้านกัน ไหนบ้านของปันปันครับ อยู่หลังไหนเอ่ย อันนำครูไปหน่อยครับ นี่คนเก่งปันปันคนเก่งของครู โอ้โห นี่บ้านของปันปันนะ ด้วยผักอร่อยมากเลยนะคะ
แม่เขาเตรียมไว้ให้ครูแม่เขาเก็บมาให้ครู
เอาเหรอ โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
ฝากครูครับ เอาให้ครูครับ
โอ้โห เอาผักมาให้คุณครูด้วยนี่นี่
เขาเตรียมไว้ให้ครูแล้ว
ผัก โอ้โห ถั่วพูด้วยนี่ผักปลูกเองเปล่าลูก
ครับ
ปลูกเองนะคะอืมเก่งมาก เก่งมาก นี่ผักนะ เอาผักให้คุณครูด้วยอ่ะ
ไม่มียามีอะไรหรอกทำปลูกธรรมชาติปลูกไว้กิน
อ๋อ ค่ะ ได้ได้ได้ดีเลยดีเลย ไปรดน้ำ แล้วก็เลี้ยงน้องด้วยไหมคะ ช่วยเลี้ยงน้องด้วยเนาะ น้องน้องกี่ขวบแล้วเอ่ย
น้องสี่เดือน
สี่เดือนอยู่ไหนอะใจค่ะ ผู้ปกครองอาจจะไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ไปติด โอเค ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ให้ครูนกเล็กมาเยี่ยมบ้านอ่ะขอ ถ่ายวิดีโออีกนิดนึงนี่ครอบครัวอบอุ่นนะนี่ อันนี้เป็นคุณปูนะคะ โอเค ไปแล้ว เสร็จภารกิจในการเยี่ยมบ้านวันนี้มืดมากเลยค่ะ กลับบ้านก่อนแล้ว <laughs> เสร็จแล้วอ่าขอบคุณมากนะคะ
ลงเลยว่าจะลงอยู่
อ่า
<laughs> หมดแล้วหมดสุดแล้ว
ค่ะ ไปแล้วค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ปันปันไปแล้ว
รถให้ครูด้วย
<laughs> มืดเลย ไปกลับบ้าน เสร็จสิ้นภารกิจ อ่ะ โอเค อ่ะ วันนี้ก็ได้สองหลังไปกลับบ้านมืดแล้วค่ะ นี่ผัก <laughs> ขอบคุณมากนะคะ กลับบ้านกัน